การของเรา แต่บางรายก็ผมน้อยเกินไป ที่เราไม่ต้องการให้มันร่วงมาหล่นให้มันอยู่พอดีมันก็ไม่แล้ว มันก็ไม่ใช่สั้นเกินไปมันเกิดน้อยเกินไป แล้วก็สภาพของผม เราต้องการของสะอาด ผมถ้าเราไม่สะไม่สางไม่ล้างไม่ชำระ มันจะสะอาดและสกปรก อันนี้ผมขอให้ท่านทั้งหลายใช้ปัญญาของท่านพิจารณาเอง ซึ่งมันเป็นของไม่ยาก มาสำหรับขน ก็เหมือนกัน เล็บก็เหมือนกัน ฟันก็เหมือนกัน หนังเนื้อเอ็นกระดูก ลองนึกดิครับ ลองนึกไปตามลำดับ ถ้าเรามองให้เลยหนังกำพร้าเข้าไป นึกถึงอาการสามสิบสองเนี่ยหนังกำพร้าด้วย ผมก็ดี ขนก็ดี เล็บก็ดี ฟันก็ดี หนังก็ดี เนื้อก็ดี เอ็นก็ดี กระดูกก็ดี ลองนึกลงไป เยื่อในกระดูกก็ดี ม้าม นึกถึงสภาพของม้าม นึกถึงสภาพของกระดูกปัจจุบัน แม้แต่โครงกระดูกที่เขาเผาแล้ว แล้วก็ม้าม หัวใจ หัวใจนี่ไม่ใช่จิตเนี่ยครับ หัวใจนี่มันเป็นอุปกรณ์อันหนึ่งที่สร้างทำงานอยู่ในกายเป็นคือเป็นตัวเครื่องจักรตัวหนึ่ง แล้วก็ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่อาหารเก่า ลองนั่งนึกถึงสภาพที่มันอยู่ภายในของร่างกาย ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสะอาดหรือมันสกปรก มันมีสภาพเป็นยังไงบ้างครับ ที่มันอยู่ในร่างกายนี่เราก็คุมมันได้ เราไม่ได้รังเกียจมันเพราะเรามองไม่เห็น แต่ว่าถ้าบังเอิญ จะมีใครสักคนหนึ่งเขาตาย แล้วก็มีสัปเหร่อหรือเจ้าหน้าที่เขาผ่าร่างกายออกมาดู เราจะมองดูตรงไหนบ้างว่ามันที่น่ารักมันสะอาด มันน่าจับน่าแตะน่าต้องน่าประคองน่าประเราประโลม อันนี้จะมีไหมครับ นั่งนึกโดยดี ช่วยผมนึกด้วย ว่ามีตรงไหนบ้างที่มันน่ารัก ผมที่ปราศจากจิต น่ารักไหมครับ พูดอย่างนี้จำยากก็ผมสำหรับคนตายเนี่ย ที่มันได้สะสางไม่ชำระร่างมัน มันน่ารักไหม หรือว่าผมของบุคคลทั้งหลายที่ไม่ได้สนใจกับผม เหมือนอย่างคนบ้าเป็นต้น ปล่อยยุ่งเหยิงนกกรุงรังมีเหงื่อใครจับ มันน่ารักไหมครับ มาผมขนเล็บฟันก็เหมือนกันไอ้ฟันไอ้เล็บเนี่ย เล็บปล่อยไม่กี่วันมันก็สกปรก ยิ่งฟันไม่แปรงฟันสักหน่อยก็โอ้โหเลอะเทอะแล้วครับ ฟันอยู่ในปากเป็นที่ปรารถนาของเรา แต่ดึงฟันออกจากปากเราบอกว่าฟันสกปรกใช่ไหม หนัง ถ้าเราไม่ชำระล้างมันก็ดีวันเดียว ไม่อาบน้ำวันเดียวทำท่าจะทนไม่ไหว สภาพของเนื้อที่แรกลดถลอกหนังออก ถ้ายิ่งเอาเนื้อออกแล้วได้เอ็นสวยไหมครับ นึกดู กระดูกทุกส่วนที่ลอกเนื้อออกแล้วมีสภาพเป็นยังไง ท่านมีความรู้สึกเป็นยังไงก็ไม่ทราบพอผมพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาผมอยากจะอาเจียนทันที เพราะมีความรู้สึกว่าเห็นคนมาเห็นศพ เยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับอำเภอไตปอด ลองนึกดู ไส้ใหญ่ไส้น้อย ลอยไส้ออกมาเลอะนี่มันน่ารักไหม อาหารใหม่อาหารเก่า สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่ที่ไหนครับ มันอยู่ภายในกายของเราใช่ไหม แล้วลองนึกถึงสภาพมันว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่ในกายนี่มันสะอาดมันสกปรก นั่งนึกดูที่ว่าร่างกายของเรานี่มันมีอุปมาคล้ายๆกับถุง ถุงเศษเนื้อเศษไอ้ไส้ใน เครื่องในของสัตว์มันเต็มเป็นเต็มด้วยสภาพสกปรก แล้วสภาวะของมันถ้าผ่าท้องออกไปดูแล้วมันจะเหม็น เหม็นคาวเหม็นกลิ่นชอบกล รู้สึกว่าเรารังเกียจกันทุกคน นี่เป็นเรื่องของธาตุดิน ส่วนที่เป็นธาตุน้ำยิ่งไปกันใหญ่ ดี เสลด ไอเสมหะ เสลดนี่อยู่ในคอเราอมได้กลืนได้พอบ้วนมาแล้วรังเกียจ น้ำหนองไหลจากกายสะอาดและสกปรกก็รับ เลือด เลือดนี่เราต้องการ คนเลือดฝาดดีนี่สวยเปล่งปลั่ง แต่ว่าเลือดมันหลั่งไหลมันจะร่างกายบอกว่าเลือดสกปรก น้ำเหงื่อ มันข้นน้ำตาเปลวมัน น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อมูดก็คือปัสสาวะ ลองนั่งนึกดูทีครับว่ากายของเรานี่ที่เรียกว่ากายคตานุสติตามนึกถึงสภาวะความเป็นจริงในกาย ถ้านั่งไล่เบี้ยอยู่อย่างนี้แล้วจะมีความรู้สึกยังไง เห็นคนพับ จิตจะต้องนึกถึงสภาพอย่างนี้ทันที เห็นคนหรือสัตว์ก็ตามทีจงอย่าเห็นแต่เปลือก จิตของปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส บางทีไม่ได้มองเปลือกไปมองสิ่งที่หุ้มเปลือก ก็คือเครื่องแต่งกายผ้าผ่อนทอดสบายที่เขาแต่ง มองแล้วมันสวย แต่งสีนี้ก็สวยสีนั้นก็สวยทรงนั้นก็ดีสีนี้ก็สะอาด มันโฉดฉาดน่ารัก นี่เรื่องของคนที่ไม่มีปัญญาเลย ไม่ใช่เรื่องของคนมีปัญญาน้อย มองเข้าไปไม่ถึงหนังแล้วมองเข้าไปติดแค่ผ้าอาภรณ์เครื่องประดับก็สวยเสียแล้ว เรียกว่าเป็นคนไร้ปัญญาแล้วก็คนไร้สัญญา คนประเภทนี้แหละที่ท่านเรียกว่าเป็นผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสคือปุถุชน ไม่ได้หาของจริงก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ถ้าเราต้องการ เราก็ทำตุ๊กตาทำหุ่นขึ้น ไปหาเครื่องประดับเอามาประดับ ตุ๊กตาหรือหุ่นนี่มันดีกว่าคนตั้งเยอะ <coughs> เพราะสิ่งที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดภายในของมันไม่มี มันจะมีโครงก็เป็นโครงวัตถุที่แห้งๆจะมีผิวที่เขาฉาบแล้วก็เป็นผิวที่แห้งๆอาการทรุดโทรมมันก็น้อยกลิ่นคาวมันก็ไม่มี อย่างนี้ดีกว่าไหมครับ แต่ก็อย่าลืมถึงแม้ว่าเป็นกายหลอกแต่ก็เป็นกายที่เต็มไปด้วยความทรุดโทรม กายประเภทนั้นมันก็มีธาตุสี่เหมือนกันคือมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แต่ว่าธาตุทั้งหลายต่างๆมันมีกำลังอ่อน ไม่เหมือนกับร่างกายเรา ร่างกายคนและสัตว์ นี่นั่งนึกก็ตรงนี้นะวันนี้ผมต้องการให้ท่านทั้งหลายพิจารณาตามนี้ด้วยปัญญา แล้วก็พิจารณาบ่อยๆนั่งไล่เบี้ยมตามสบาย สำหรับธาตุไฟไม่มีอะไรหรอกครับ ไฟนี่ถ้าเราจะรังเกียจปัญญามันต้องดีแล้วถึงจะรังเกียจไฟ เพราะอะไรธาตุไฟมีสภาพของความร้อนเรามีความรู้สึกยาก คนที่เป็นไข้จับแล้วก็สั่นนั่นธาตุไฟมันหย่อนกำลังตัวลง เป็นนว่าธาตุสี่นี้ถ้ามีกำลังเสมอกันเราพิจารณายาก เพราะว่ามันมีความแข็งแรงมันมีอาการทรงตัว นี้ถ้าหากว่าอย่างใดอย่างหนึ่งมันหย่อน ถ้าธาตุน้ำหย่อนลงไปธาตุไฟกำเริบก็ร้อน ธาตุไฟหย่อนธาตุน้ำกำเริบธาตุลมกำเริบก็ก็หนาว หากว่าธาตุดินหย่อนธาตุดินนั้นมันหย่อนทุกวันเพราะมันยานอยู่เรื่อย มันสูบมันซีดกายมันเศร้าอยู่เสมอ ที่มีสภาพไม่เปล่งปลั่งเต่งต่างเต็มที่เพราะธาตุดินมันหย่อนลงไป พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าธาตุดินมันสลายตัวทุกวัน ธาตุน้ำมันก็เสื่อมทุกวัน ธาตุไฟมันก็เสื่อมทุกวัน ธาตุลมก็มีสภาพแปรปรวนทุกวัน สำหรับธาตุดินที่มันทรงอยู่ได้ก็ธาตุดินธาตุน้ำที่ทรงอยู่ได้ก็เพราะว่าอาศัยเรากินอาหาร เรากินอาหารนั้นเข้าไปเติมธาตุที่มันสลายตัวไปแล้วหรือว่าเสื่อมกำลังจะสลายตัว ที่แพทย์แผนปัจจุบันเขากล่าวว่าเซลล์ต่างๆในร่างกายมันมีอายุสี่ปี ในเมื่อถึงกำหนดสี่ปีเซลล์ต่างๆบางตัวมันตายไป ถ้าตัวอื่นก็เกิดใหม่ถ้าเป็นเด็กก็มันก็ยังเกิดมีความสมบูรณ์ถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาว ถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วตอนนี้ไอ้ตัวที่ตายไปมันมากกว่าตัวที่เกิดมาแทน อาการเปล่งปลั่ง เต่งตึงของร่างกายมันก็หมดไปมันก็มีแต่ความเหี่ยวแห้งลงมา เหมือนกับถุงใหญ่ที่ใส่เคยใส่ของเต็มก็ดูเปล่งปลั่ง แต่ของภายในมันย่อหย่อนลงไปมันก็ชักจะล่อยหรอลง เป็นอันว่าสภาวะของร่างกายเนื้อถุงอันนั้นก็ทรุดโทรมเหี่ยวแห้งลง ร่างกายก็เหมือนกัน ของมันน้อยถุงก็ยุบ ดูผิวของถุงมันก็ย่น สภาพของคนก็มีสภาพอย่างเดียวกัน ก็เป็นว่า เราก็ต้องมองดูตามความเป็นจริงที่ท่านบอกว่ามันของเก่าหมดไปของใหม่เกิดแทนมันเป็นสันตติ ตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณ แต่มองสภาพจริงๆของร่างกายว่าส่วนไหนบ้างที่มันสะอาด ท่านกล่าวไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรบอกว่าเหมือนกับไถ่และถุง ที่เขาใส่ของสกปรกทุกอย่าง ผูกหัวผูกท้ายถุงนั้นมันมีสีดี เราก็เลยคิดว่าเจ้าถุงนี่สวย คิดว่าในถุงมันดี แต่พอปล่อยหัวแล้วปล่อยท้ายไอ้ขี้ไอ้เยี่ยวไอ้สิ่งที่เหม็นอยู่ในนั้นมันมันหลั่งไหลออกมาเราก็รังเกียจ นี่สำหรับกายนี่ก็เหมือนกันจงอย่าดูเฉพาะกายคนอื่น ให้ดูกายของเราเป็นสำคัญ เห็นกายของเราแล้วก็เห็นกายของบุคคลอื่นเปรียบเทียบกัน อย่าไปนั่งหลอกตัวเองสัญญาคือความจำ เท่าที่ผมพูดไปนี้ถ้าว่าท่านจำได้นั่นคือสัญญา ถ้ายังทรงอยู่ด้วยอำนาจของสัญญาจำได้ว่าผมพูดมานี่แต่ความจริงว่าผมเนี่ยนะ ไม่ได้มีความรู้เอง ความรู้อันนี้เป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ก็ท่านจงอย่าเกาะผม อย่าเกาะร่างกายของผม นั่นก็จงอย่าเกาะเสียงของผม อารมณ์ที่จะเกาะต้องเกาะพระพุทธเจ้าเพราะว่าเสียงนี้พูดตามเสียงที่พระพุทธเจ้าท่านพูด ถามว่าถามถ้าถามว่าเสียงพระพุทธเจ้ามาจากไหนก็ไม่ยากหรอกก็เรื่องของตำรา ท่านสอนมาแล้วตำราและวิชาความรู้ทรงอยู่ เอาจิตน้อมลงไปตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมครู ดูว่าส่วนไหนหนอที่น่ารัก มองผิวพรรณของใครเปล่งปลั่งก็จงมองให้ทะลุหนังเข้าไปถึงเนื้อทะลุเนื้อเข้าไปถึงตับไตไส้ปอด พยายามคิดหาความเป็นจริง ว่าส่วนไหนบ้างที่เราน่ารัก ถ้ามองไม่เห็นก็เอางี้ก็แล้วกันเวลาเขาบ้วนน้ำลายก็ขอให้ลองเอาไว้ น้ำลายของเราหรือน้ำลายของใครก็ได้ เวลาเขาเสมหะมันติดคอเขาขากออกมาก็เก็บเอาไว้ ถ่ายอุจจาระปัสสาวะออกมาก็เก็บเอาไว้เหงื่อใครที่มันหลั่งไหลออกมาก็ขูดเก็บเอาไว้ดูที่ว่าส่วนไหนมันน่ารัก นี่เมื่อพิจารณากันจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรจะน่ารัก ผมพูดนี่ก็รู้สึกว่ามันอยากจะอาเจียนเต็มที แล้วต่อไปเมื่อพิจารณากายนี้ว่ามีสภาพอย่างนี้ว่ามีอะไรบ้างที่เราบังคับมันได้ มันสกปรกก็จริงแหละแต่ที่ว่าเราจะบังคับให้มันทรงตัว ไม่ให้มันแก่ไม่ให้มันป่วยไม่ให้มันตายไม่ให้มันทรุดโทรม ไหวไหม ไหวไหมครับตอนนี้บังคับได้ไหม ไม่ให้มันเมื่อยไม่ให้มันปวดไม่อะไรทั้งหมดให้มันทรงตัวเหมือนกับตุ๊กตา ให้มันมีสภาพเฉยๆจิตเราจะได้มีความสุข เพราะว่ามันต้องการหวานแล้วให้หวานมันต้องการเปรี้ยวแล้วให้เปรี้ยวเราต้องการมันต้องการเค็มแล้วให้เค็ม มันต้องการอะไรเราให้สิ่งนั้นทุกอย่าง แล้วเราตามใจมัน ถ้ามันหนาวเอาของอุ่นๆมาห่มถ้ามันร้อนเอาของเย็นมาลูบ ตามใจมันทุกอย่างเพื่อมันทรงตัวแล้วมันทรงตัวใหม่ครับ เป็นอันว่ามันไม่ยอมทรงตัวก็มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา และเมื่อมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเต็มไปด้วยความสกปรก นั่นก็เป็นหนึ่งอนิจจังไม่เที่ยง สองเมื่อทรงอยู่เต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะความหิวความหนาวความร้อนการปวดอุจจาระปวดอุจจาระปัสสาวะป่วยไข้ไม่สบาย ร่างกายไม่ทรงสภาพ แล้วแถมมีวิญญาณธาตุเข้ามาอาศัย รับสัมผัสอาการต่างๆภายนอกได้เช่นเสียงเป็นต้นและรูปเป็นต้น มันทำให้สร้างความยุ่งอยู่ตลอดเวลามันมีความสุขตรงไหน แล้วเราก็เดินเข้าไปหาความตายทุกวัน ในที่สุดมันก็พัง แล้วมีอะไรบ้างขอรับ ที่เราคิดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ที่ผมพูดว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่ตัวนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เป็นสกายทิฏฐิ ถ้าพิจารณาแล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา และร่างกายของใครเราก็รับที่เราต้องการให้มาเป็นของเราที่ที่เราต้องการหาคู่ครอง เข้ามาประคับประคองเวลาเราประคับประคองกอดรัดมันประคับประคองกอดรัดอะไรครับ ไปประคับประคองถุงขี้ถุงเยี่ยวที่เต็มไปด้วยความสกปรก ไอ้ถุงขี้ถุงเยี่ยวจริงๆเนี่ย ถ้าเขาวางไว้ที่ไหนมันก็อยู่ที่นั่นแต่ไอ้ถุงขี้ถุงเยี่ยวที่มันมีวิญญาณมันสร้างความยุ่ง ประเดี๋ยวก็เรื่องนั้นประเดี๋ยวก็เรื่องนี้ หาอารมณ์ดีไม่ได้ สร้างความวุ่นวายมาด้วยประการทั้งปวง แล้วก็มันทรงตัวไม่ต่างคนต่างพัง ไอ้พังนะถุงมันพังไถ่มันพังแต่เราไม่พัง เราทำยังไงถ้าเรามีตัณหาคือความอยากได้การทรงตัวหรือการอยากได้สภาวะที่สกปรกอย่างนี้ มันเป็นปัจจัยให้เกิดต่อไปข้างหน้า ถ้าเรามานั่งพิจารณากันจริงๆว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสกปรก มันสกปรกแล้วเราไม่มีอำนาจบังคับมันสร้างทุกข์มาให้ ถ้าใจเราวางเสียจะเป็นยังไง วางมันไปเสียเลยว่าร่างกายนี้สกปรกน่าเกลียด และเราก็มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเนี่ยไปง้อมันทำไม สร้างความรังเกียจกายทั้งกายเสียหมด รังเกียจกายใครกายเรานี่แหละรังเกียจมัน ว่าเร็วๆอย่างนี้เราไม่ต้องการในมัน ความผูกพันในการมีการมีกายไม่มี ถ้าเราไม่ต้องการไม่ต้องการกายเราที่อย่างเดียวมองดูกายคนอื่น มันก็เหมือนถุงขี้แต่ถุงเยี่ยวมาเราก็รังเกียจ เป็นอันว่าความปรารถนาในกายของเราไม่มีต่อไปแล้ว ความปรารถนากายของใครก็ไม่มีในใจของเรา ไม่ต้องการมันอีกของที่เต็มไปด้วยสกปรกทั้งที่เป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ ไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุขสักหนึ่งวินาทีให้ใช้ปัญญาให้ดีนะครับ เพียงท่านทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้เป็นปกติค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา ให้วันทั้งวันที่เรามีความรู้สึกอยู่นี่มันทรงตัวในอารมณ์อย่างนี้ อย่าลืมว่าการคิดการพิจารณาใหม่ๆเราเคยแพ้มันมาอำนาจของกิเลส เมื่อเราแพ้มันมาแล้วเวลานี้ก็เราก็ยอมแพ้มันบ้างมันแพ้เราบ้างใหม่ๆเราก็แพ้มันมากกว่าชนะ แต่ค่อยๆพิจารณาไปหนักเข้าหนักเข้ามันชักจะเริ่มเสมอกันมันมั่งเรามั่ง รักมั่งเกลียดมั่ง แต่ชินหนักเข้าหนักเข้าอาการที่เราชนะมันมากกว่าเราแพ้ แต่ในที่สุดเรามีจิตเป็นเอกคตารมณ์คำว่าเอกคตารมณ์นี่อารมณ์เป็นฌาน อารมณ์เป็นฌานนี่ต้องฝึกอานาปานุสติกรรมฐานให้มีอารมณ์ทรงตัวไว้ แล้วก็เมื่อคลายวิปัสสนาคลายสมาธิออกมาก็พิจารณากายตามนี้ ถ้าพิจารณาไปพิจารณาไปใจมันหยุดแสดงว่าการพิจารณาจิตเริ่มเป็นสมาธิทีละน้อย จนกระทั่งกระทั่งเข้าถึงอารมณ์อารมณ์ฌาน หรือว่าบางทีเข้าฌานจนจิตทรงตัว เมื่อจิตทรงตัวดีแล้วก็มาพิจารณาพิจารณาพอจิตเฟื่องเห็นจะสั้นกลับเข้า จับอารมณ์สมาธิใหม่ หรือจับอาการทรงตัวกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกจะภาวนาว่ายังไงก็ได้ ถ้าสลับกันมาสลับกันไปอย่างนี้ไม่ช้าก็เป็นเอกคตารมณ์ พอเป็นเอกคตารมณ์จิตตั้งตรงดีแล้วความเป็นพระอริยเจ้าก็มาถึงวันนี้เป็นไม่ได้แล้วก็รับไปเวลามันหมด เมื่อเวลาหมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร จงทรงอารมณ์อยู่ในอิริยาบถสี่ ตามที่แนะนำมานี้หรือตามที่ท่านพอใจในการปฏิบัติจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรจะเลิกสวด
ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สี่ ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่น ก็ขอแจ้งให้ทราบ ว่ารายการนี้เป็นรายการหนีบาป คือปฏิบัติตนหนีนรกหนีเปรตหนีอสุรกายหนีสัตว์เดรัจฉาน เพื่อทำตนเป็นคนขี้ขลาด ไม่ยอมต่อสู้กับนรก ไม่ยอมต่อสู้กับความเป็นเปรต ไม่ยอมต่อสู้ความเป็นอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน มีอารมณ์ต่อสู้ฝ่ายเดียวคืออย่างต่ำเป็นมนุษย์ อย่างกลางนิดหน่อยเป็นเทวดา อย่างกลางสูงขึ้นไปหน่อยเป็นพรหมอย่างสูงสุดไปนิพพาน เราต่อสู้กันแค่นี้ ยอมแพ้นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไปอวดเก่งกับแกเข้า ความสุขของเราไม่มี มีทางเดียวคือคือว่าแกทำให้ลงนรกฝ่ายเดียว ก็รวมความว่าการปฏิบัติในช่วงนี้เราปฏิบัติเพื่อหนีนรกกัน การที่จะปฏิบัติหนีนรกมันมีได้หลายแบบหลายใน การหนีนรกชั่วคราวนั้นไม่ดี ชาตินี้ไม่ลงนรก แต่เกิดใหม่ๆชาติต่อไปลงนรกอันนี้ไม่ดีเราไม่เอา เอาประเภทไม่ลงนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานตลอดกาลตลอดสมัย ถ้าบังเอิญจะต้องเกิดขึ้นมาเมื่อไรเมื่อนั้นไม่ยอมลงอบายภูมิทั้งสี่แน่ การที่จะพ้นได้แน่นอนก็ต้องปฏิบัติตามกระแสคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชิน